เหตุผลที่อยู่ห้างยาเลเวอร์คูเซ่นต่อนะครับมีการเปิดเผยว่าคุณชายชาบี้อลอนโซ่เนี่ยรอไปคุมเรอัลมาดริดนะครับในปี สองพันยี่สิบหกนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อย อันนี้เป็นนักข่าวอย่างมาเตโอโมเรโตครับนักข่าวคนสเปนครับก็บอกว่าชาบี้อลอนโซ่กุนซือของห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดหลังจากปฏิเสธทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกอลอนโซ่ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้จนมีข่าวอย่างหนักกับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ไบเยิร์นแต่ว่าก็ตามครับทางอลอนโซ่เองออกมาประกาศแล้วว่าเขาจะอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับ ยังไงก็ตามมาเตโอโมเรโตครับก็บอกว่าอลอนโซ่ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดในการเข้ามาคุมทีมในปี สองพันยี่สิบหก แทนที่ของคาร์โลอันเชล็อตติที่จะหมดสัญญาในปีนั้นพอดีแล้วตามการรายงานก็บอกว่าบอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดนั้นนำโดยฟลอเรนติโนเปเรสมองว่าชาบี้อลอนโซ่เป็นการทดแทนที่สมบูรณ์แบบแล้วก็กุนซือหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปีอย่างอลอนโซ่เองก็รู้เรื่องนี้ดีจึงได้แจ้งกับทางเลเวอร์ว่าจะอยู่คุมในถิ่นบายอารีนาหรือว่าเลเวอร์คูเซ่นก่อนโยกไปคุมเรอัลมาดริดเมื่อถึงเวลานะครับ ชาบี้อลอนโซ่นะครับเพิ่งพาเลเวอร์คูเซ่นเฉือนเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป สองหนึ่ง แบบหืดจับแล้วก็มันมากๆนะครับทำให้ยังนำโด่งจากฝูงศึกบุนเดสลีกาทิ้งห่างไบเยิร์นถึง สิบสาม แต้มโดยเหลืออีกแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ รู้งี้เจ็บจี๊ดเลยสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกครับเพราะว่าเหมือนจะไปคุมเรอัลมาดริดสืบทอดตำแหน่งของคาร์โล อันเชล็อตติในปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นได้สำหรับชาบี้อลอนโซ่นะครับ ถึงเลือกปัดข้อเสนอทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกที่ผ่านมา โอ้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นของชาบี้อลอนโซ่ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมโอ้โห